ขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้ฟังต่อไปครับ ขอบคุณครับ เราคิดว่าประเทศข้างบ้านอย่างกัมพูชา ถือเป็นภัยคุกคามทางด้านทหารอย่างชัดเจนสำหรับกองทัพไทยแล้วหรือยังครับ แต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านก็น่าจะทราบกันอยู่แล้ว และทหารเขมรนี้นั้นนะครับ ก็ได้มีการเข้ามายั่วยุ และเข้ามาสร้างอะไรต่างๆ นานามากมายนะครับ และก็ล้ำเขตมายังประเทศไทยไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียว ซึ่งก็ได้มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งครับ ที่ทหารไทยได้ไปบอกกับทหารกัมพูชาให้ไปรื้อถอนเพิงพัก ที่ทหารเขมรนั้นได้เข้ามาสร้างล้ำเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยครับ ซึ่งก็หวิดการปะทะกันเลยทีเดียว ซึ่งนายทหารไทยก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างองอาจมากๆเลยทีเดียวนะครับ และในขณะที่ทหารไทยได้บอกไปก็เพื่อเจรจากับทหารเขมรอยู่นั้น ก็ได้มีนายทหารเขมรคนหนึ่งที่โวยวายแล้วชี้หน้าว่าทหารไทย ซึ่งอาจจะเมาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ แต่ทหารเขมรคนอื่นๆนั้น เห็นทหารไทยเอาจริงก็หงอยไปตามๆกันเลยทีเดียว โดยคำพูดของทหารไทยนั้นก็ได้ไปเจรจาดีๆ แต่ก็ถูกทหารเขมรชี้หน้า ซึ่งทหารไทยก็บอกไปตรงๆว่าอย่าชี้หน้าให้คุยกันดีๆ จึงทำให้ทหารเขมรคนนั้นไม่พอใจ และก็หวิดเกือบจะปะทะกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้าทหารเขมรเมาจริงๆ นั่นก็แสดงถึงความหย่อนยานของกฎระเบียบเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และถ้าทหารไทยจะเล่นงานเอาจริงๆ ก็เกรงว่าจะมานั่งร้องไห้เช็ดน้ำตาแทบไม่ทันก็เท่านั้นเองครับ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปดูตามคลิปเลยนะครับ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานั้น สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในบางพื้นที่ ก็อย่างเช่นตรงจุดปราสาทตาเมือนธมที่ได้เกิดความตึงเครียดกันอย่างหนัก ที่ชาวเขมรหรือชาวกัมพูชานี้นั้นก็ได้มีการมายั่วยุอยู่เสมอ และในเวลานี้สถานการณ์ชายแดนตรงฝั่งเขมรนั้น มันก็ตึงเครียดแทบจะตลอดแนวชายแดนที่ติดกับชายแดนไทยเกือบทั้งหมดนะครับ ในขณะที่กองทัพไทยเองก็ได้มีการมาฝึกซ้อมรบอย่างเต็มพิกัด และก็ได้เตรียมวางแนวปืน และระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ทั้งที่ไทยจัดหามาจากต่างประเทศ และผลิตได้เองภายในประเทศ ซึ่งที่หลายๆท่านอาจจะมองว่า ถ้าเกิดศึกปะทะกันกับเขมรในครานี้ เห็นทีจะเป็นการทดสอบอาวุธใหม่ๆของไทย ให้ประจักษ์เด่นชัดทุกสายตาทั้งอาเซียนอย่างแน่นอนครับ และนั่นก็เพราะว่ามีหลายประเทศในอาเซียนที่กำลังจับตามองไทยในเรื่องของการพัฒนาอาวุธเองได้ ซึ่งเขามองว่าไทยอาจจะเป็นภัยคุกคามของอาเซียนในอนาคต ซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกนะครับ ที่เขาจะมองไทยแบบหวาดระแวงแบบนั้น ก็เพราะว่าไทยได้พัฒนาแบบนั้นจริง ๆ ครับ และนักวิเคราะห์อาเซียนต่างๆ บางคนก็ยังไม่ทราบว่าประเทศไทยนั้นไม่มีนโยบายที่จะออกรุกรานใครก่อน แต่ถ้าไทยถูกรุกรานนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งละครับ ส่วนฝ่ายกัมพูชาเองก็มีความเคลื่อนไหวทางทหาร ซึ่งก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าได้เตรียมการขนาดไหนแล้วนะครับ อีกทั้งก็ยังมีการระดมกำลังทหารและประชาชน แล้วก็ขึ้นมาเที่ยวบนปราสาทตาเมือนธม ซึ่งบางครั้งก็มาทำพิธีกรรมไปต่างๆ นานา บางครั้งก็มาร้องเพลงเพื่อแสดงสัญลักษณ์ต่างๆ นานาบ้าง และทหารไทยเองก็ทำได้แค่เพียงยืนมองตาปริบๆ ก็เพราะว่านายใหญ่ฝั่งไทยนั้นไม่ได้สั่งทหารปิดทางขึ้นลงที่ล่อแหลมนี้สักทีครับ จนบางครั้งอาจจะเป็นเหตุที่เกือบจะปะทะกันมาแล้วหลายครั้งด้วยกัน อย่างที่เราได้รู้กันไปแล้วนั่นแหละครับ ซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของไทยก็ได้เคยออกมาบอกว่า เดี๋ยวจะมีการพูดคุยแก้ปัญหาในเรื่องนี้ ในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไประหว่างไทยและกัมพูชาที่มีตัวย่อว่า GBC ที่ไทยเป็นเจ้าภาพในวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ แต่สุดท้ายแล้วฝ่ายกัมพูชาเองก็ขอเลื่อนการประชุมไปซะอย่างนั้น นั่นก็เพราะเขาอาจจะคิดว่าการที่มาพูดคุยตกลงกันกับไทยนี้ ซึ่งฝ่ายกัมพูชาเองอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบไทยเป็นแน่ ๆ จึงได้เทไทยเอาดื้อๆครับ ซึ่งพลเอกเตียสเรฮาเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ก็คนที่เป็นลูกชายของพลเอกเตียบันนั่นแหละครับ ก็ได้มีการมาขอเลื่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไประหว่างไทยกับกัมพูชาหรือ GBC ให้ออกไปก่อน โดยที่อ้างว่าติดภารกิจที่จะต้องไปร่วมงานกับสมเด็จฮุนเซน ซึ่งงานนั้นนะครับก็คืองานประดับยศนายพล 5 ดาวของพลเอกเตียบันนั่นแหละครับ ซึ่งยศพลเอกนี้นะครับจะมีอยู่เพียง 4 ดาวเท่านั้น แต่ถ้า 5 ดาวนี้ถ้าเป็นประเทศไทยนั่นก็คือยศจอมพลเลยทีเดียวนะครับ แต่ในปัจจุบันประเทศไทยไม่มีจอมพลครับ มีแต่จอมทัพไทย นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ โดยที่จะมีการประชุมในครั้งนี้ที่มีรายงานว่า เมื่อต้นเดือนมีนาคม 2568 ที่ผ่านมานั้นพลเอกเตียสเรฮาก็ได้มาลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อเยี่ยมปลอบขวัญทหาร พร้อมกับนำเสบียงไปให้ทหาร แล้วก็ขึ้นมาบนปราสาทตาเมือนธม พร้อมกับกำลังทหารเป็นจำนวนมากอย่างที่เราได้ทราบกันไปแล้วนั่นแหละครับ และก็เป็นที่น่าสนใจว่า ในช่วงที่ไม่มีการประชุมกันนี้ ความตึงเครียดของสถานการณ์ชายแดนนั้น มันก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นอีกแค่ไหน ก็เพราะว่าเท่าที่ทราบมาว่าทางกัมพูชาก็ได้เสริมกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นจำนวนมาก มาที่บริเวณชายแดนอย่างต่อเนื่องครับ ถึงแม้ว่าแม่ทัพภาคที่ 2 ของไทยเอง จะมีการยืนยันว่าสถานการณ์ชายแดนนั้นเป็นปกติ ซึ่งท่านบอกว่าทหารไทยเราก็ได้มีการฝึกซ้อมรบเตรียมพร้อมรบนั้น มันก็เป็นเรื่องปกติครับ แต่กำลังทหารของไทยเองก็ฝึกพร้อมรบอย่างต่อเนื่อง และเข้มข้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมันก็แตกต่างไปจากการซ้อมรบธรรมดาธรรมดาแบบทุกๆ ปีที่ผ่านมาอย่างชัดเจนครับ หรือว่านี่มันอาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง ที่มันจะมีความรุนแรงกว่าที่เราทราบก็เป็นได้ครับ และถ้าเกิดการสู้รบกันขึ้นมาจริงๆล่ะครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งความตึงเครียดเหล่านี้นั้น มันก็ขยายไปสู่การปะทะกันในบางจุดก็เป็นได้ครับ แต่ก็คงจะไม่ถึงขนาดเป็นสงครามใหญ่แบบเมื่อปี 2554 ที่ทหารไทยได้ปะทะกับทหารกัมพูชา ในกรณีสืบเนื่องมาจากความตึงเครียดจากประเด็นเขาพระวิหารนั่นแหละครับ ซึ่งในครั้งนั้นนะครับ ฝ่ายกัมพูชาเองที่เป็นฝ่ายระดมยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ BM-21 แกรนเข้ามาฝั่งไทยก่อนแบบบ้าคลั่ง จึงเป็นเหตุให้ประชาชนคนไทยได้รับความเดือดร้อน เพราะแทนที่ลูกจรวดหลายลำกล้องของ BM-21 นั้น จะไปตกสู่ค่ายทหารไทยตามที่ทหารเขมรเล็งและคาดการเอาไว้ แต่ที่ไหนได้ล่ะครับ ดันไปตกใส่โรงเรียน ไปตกใส่บ้านเรือนไร่นาของชาวบ้านซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองครับ โดยที่ไทยเองเราก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำหน้าและทันสมัยมากกว่าเขมรเป็นอย่างมากในเวลานั้น แต่ไทยเราก็ไม่ได้เอามาใช้แบบเต็มพิกัดนะครับ ไทยเราจะใช้แต่อาวุธที่สมน้ำสมเนื้อกับเขมรเท่านั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเอาเปรียบกองทัพกัมพูชามากจนเกินไป ซึ่งก็พูดง่ายๆเลยนะครับ ไทยเราจะสู้แบบแฟร์ๆแบบสุภาพบุรุษนั่นเองนะครับ ซึ่งฝ่ายไทยในครั้งนี้นั้น ก็ได้ตอบโต้กลับด้วยเพียงแค่การยิงปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มิลลิเมตรแบบซีซ่า และปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งแบบลากจูงขนาด 155 มิลลิเมตรแบบ GHN 45 โดยใช้โดรนชี้เป้า และใช้เรดาร์เพื่อค้นหาการต่อต้านการยิงปืนใหญ่ หรือเครื่องยิงลูกระเบิด Counter Battery Radar ในการค้นหาที่ตั้งยิงเท่านั้นครับ ซึ่งก็พูดง่ายๆเลยนะครับว่า ทหารเขมรยิงมาจากไหน ไทยก็สวนกลับไปทางนั้น แค่เพียงเท่านี้มันก็มากเพียงพอครับ ที่จะส่งให้ทหารเขมร พร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เขาภูมิใจนักภูมิใจหนา ได้กลายไปเป็นผีเฝ้าป่าไปเกือบพันคน พร้อมกับได้สร้างการทำลายล้างอาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านั้น ให้กลายเป็นเศษเหล็กไปหลายสิบคันด้วยกันเลยทีเดียวครับ และในขณะเดียวกันนั้นเอง กองทัพอากาศไทยในครั้งนั้นก็ได้ส่งเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ F-16 บินโฉบชายแดนไทยกัมพูชาแบบทำโซนิกบูม จนทำให้ทหารเขมรสติแตก แล้วก็วิ่งเข้าหลุมหลบภัยกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว ซึ่งในการปะทะกันในครั้งนั้น ก็ได้ส่งผลทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปหลายร้อยนาย จนกระทั่งโฆษกประจำกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ได้ออกมาแถลงข่าวทั้งน้ำตา ถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นของฝ่ายกัมพูชาอย่างที่เรารับรู้กันแล้วนั่นแหละครับ และกาลเวลาตั้งแต่ครานั้น ก็ได้ส่งผลทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปหลายร้อยนาย ได้ล่วงเลยมาถึงในปีนี้ และถ้าหากว่าจะเกิดการปะทะกันอีกครั้ง สถานการณ์อาจจะรุนแรงมากไปกว่าเดิมก็เป็นได้ครับ นั่นก็เพราะว่าฝ่ายกัมพูชาเองก็มีอาวุธที่ทันสมัยมากกว่าเดิมแล้ว และเนื่องมาจากบทเรียนที่เป็นที่เจ็บปวดที่โดนทหารไทยไล่ถล่มยับ ทหารเขมรเองก็พยายามที่จะอุดช่องโหว่ต่างๆ ที่แสนจะเจ็บปวด โดยการจัดหาอาวุธเข้ามาเพิ่มเติมครับ และการพัฒนาด้านอาวุธของฝ่ายกัมพูชานั้น ซึ่งก็แน่นอนว่าข้อมูลด้านกำลังรบ ด้านอาวุธทางการทหารต่างๆ มันก็เป็นความลับของแต่ละประเทศอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งก็มีเพจ Military Weapons อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร ก็ได้รวบรวมเอาอาวุธภาคสนามของกัมพูชาที่เคยอวดสื่อมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องขนาด 300 มิลลิเมตรแบบ PHL 03 ระบบจรวดหลายลำกล้องขนาด 22 มิลลิเมตรแบบ Type 90B MLRS ปืนใหญ่อัตราจรแบบ SH1 155 มิลลิเมตร SPH ของกองทัพบกกัมพูชา ซึ่งในปีพ.ศ. 2565 กองทัพกัมพูชาก็ได้รับมอบระบบจรวดหลายลำกล้องอัตราจรขนาด 300 มิลลิเมตรแบบ PHL 03 จำนวน 6 ระบบ และระบบจรวดหลายลำกล้องอัตราจรขนาด 122 มิลลิเมตรแบบ Type 90B MLRS ซึ่งก็ไม่ได้ระบุจำนวนนะครับ และก็ปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มิลลิเมตรขนาด SH1 155 มิลลิเมตร SPH จำนวน 6 ระบบ จากบริษัทนอริงโก สาธารณรัฐประชาชนจีนครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ฝ่ายกัมพูชาเองก็มีการนำระบบอาวุธใหม่ๆ ต่างๆ เข้ามาประจำการหลายแบบด้วยกันครับ โดยอาวุธแบบที่มีระยะการยิงที่ไกลกว่า และก็แม่นยำกว่าเดิมอย่าง PHL 03 ซึ่งระยะยิงไกลสุด 130 กิโลเมตร มี 6 คัน ซึ่งมีคันละ 12 ท่อยิง รวมๆแล้วก็จะมีทั้งหมด 72 ท่อยิง ซึ่งก็อาจจะสร้างความเสียหายให้ทางทหารไทยได้เป็นอย่างมากครับ โดยระบบนี้นั้นอาจจะยิงได้ไกลถึงสนามบินที่โคราชเลยทีเดียวนะครับ แต่ผมเชื่อว่าอาวุธที่ถูกขายที่เป็นแบบส่งออกจากผู้ผลิตนั้น ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะครับ ก็มักจะมีการลดทอนประสิทธิภาพลงไปจากเดิมอยู่แล้วครับ ก็จากที่มีการบอกมาจากผู้ผลิตว่าสามารถยิงได้ไกล 130-180 กิโลเมตรนั้น จริงๆ แล้วอาจจะเหลือเพียงแค่ 60-100 กิโลเมตรเท่านั้นก็เป็นได้ครับ และผมก็เชื่อว่าจีนนั้นไม่ได้ขายมาทั้งหมดเป็นแน่ๆ และอะไรต่างๆ ที่ไทยเรามี ก็อย่างเช่น เรดาร์ค้นหาที่ตั้งการยิง รวมไปถึงระบบโดรน ที่ครั้งก่อนเมื่อปี 2554 เรามี ที่ตอนนั้นเขมรเองก็ไม่มีนั้น แต่ณเวลานี้ ณ ตอนนี้เขมรเขาก็จัดหาและก็มีแล้วด้วยครับ ก็เนื่องด้วยระยะการยิงที่ไกลขึ้น จึงทำให้กัมพูชานั้นมีความเสี่ยงน้อยลง ที่จะต้องถูกกองทัพไทยสวนกลับนั่นเองแหละครับ แต่กัมพูชาเองก็เสียเปรียบไทยเป็นอย่างมาก ก็ตรงที่จำนวนอาวุธมีน้อยกว่ามากๆ งบประมาณก็น้อยกว่าไทยเป็นอย่างมาก แถมไทยเองนั้นก็สามารถผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เองเป็นส่วนใหญ่ภายในประเทศ และก็ได้มาตรฐานอีกด้วยครับ ซึ่งนี่ก็คือศักยภาพที่ไทยเหนือกว่าเป็นอย่างมากนั่นเอง ซึ่งอันนี้นะครับจะพูดถึงในส่วนของอาวุธและกำลังทางบกเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเป็นในส่วนของกำลังทางเรือและกำลังทางอากาศแล้วก็ กัมพูชาก็ยิ่งสู้ไทยเราไม่ได้เลยครับ และถ้าให้วัดกันแบบตรงๆในการปะทะกันในครั้งนี้ อาวุธยุทโธปกรณ์อะไรของไทยที่เราไม่ได้เห็นในสงครามครั้งก่อนนั้น เราก็จะได้เห็นเป็นประจักษ์แก่สายตาในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งนั่นก็แค่ปืนใหญ่ก็คงจะไม่พอแล้ว เราคงจะต้องยิงจรวดหลายลำกล้องสวนกลับบ้าง หรือถ้าจะให้หนักและรุนแรงกว่าเดิม ซึ่งนั่นก็คือใช้กำลังทางอากาศที่ไทยเราสามารถผลิตระเบิดขนาด 500 ปอนด์ได้เอง รวมไปถึงในกำลังทางบก เราก็สามารถผลิตระบบปืนใหญ่ รวมทั้งกระสุนปืนใหญ่ และจรวดหลายลำกล้องขนาด 122 และ 302 มิลลิเมตรได้เองอีกด้วยครับ ซึ่งในส่วนของ Self-Propelled Multiple Rocket Launcher หรือระบบยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องแบบขับเคลื่อนด้วยตัวเอง ก็เป็นระบบขีปนาวุธที่ติดตั้งบนยานพาหนะ ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองครับ โดยไม่ต้องใช้การลากจูงจากยานพาหนะอื่นๆ ซึ่งก็ช่วยให้ระบบนี้นั้นมันมีความคล่องตัวที่สูงมาก และยังสามารถย้ายตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว และใช้ในการยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องในครั้งเดียว เพื่อให้ได้การโจมตีที่มีประสิทธิภาพ และครอบคลุมพื้นที่ที่กว้างครับ ระบบอาวุธของกัมพูชาที่ได้มาใหม่นี้นั้น ก็คือได้มาจากสาธารณรัฐประชาชนจีน นั่นก็คือระบบ PHL 03 ซึ่งระบบนี้นะครับ คือระบบยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองครับ ก็คือระบบจรวดหลายลำกล้องอัตราจรนั่นเองครับ ที่มีท่อยิงขนาด 300 มิลลิเมตรจำนวน 12 ท่อยิงต่อรถแท่นยิง 1 คัน ซึ่งก็มีระยะที่ยิงไกลที่สุดคือ 70 ถึง 130 กิโลเมตร จากสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยตัวรถนะครับมีน้ำหนัก 43 ตัน ยาว 12 เมตร กว้าง 3 เมตร สูง 3 เมตร มีพลประจำรถ 4 นาย และก็ใช้เครื่องยนต์ diesel engine ที่ใช้กำลัง 500 แรงม้า ตัวรถเป็นแบบ 8x8 ครับ ที่มีพิสัยปฏิบัติการ 650 กิโลเมตร ที่มีความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยระบบนี้นะครับกำลังถูกแทนที่ด้วย PHL 16 ที่มีการออกแบบเป็น modular และใหม่กว่าระบบ PHL 03 ที่มีการออกแบบที่มีพื้นฐานมาจากระบบ BM 30 ที่ผลิตในสหภาพโซเวียตครับ นั่นก็คือระบบ PHL 03 นี้นั้นนะครับ คือมันเป็นระบบเก่าของจีนแล้วละครับ จีนก็เลยขายให้กัมพูชา หรืออาจจะให้ฟรีมาบ้างก็เป็นได้ครับ ซึ่งบทบาทหลักของระบบขีปนาวุธหลายลำกล้องนี้นั้น ก็คือการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ เช่นจุดศูนย์รวมกำลังทหารเป็นจำนวนมาก หรืออาจจะเป็นสนามบิน ศูนย์บัญชาการ หรืออาจจะเป็นตรงจุดระบบป้องกันภัยทางอากาศ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เขาอยากจะยิงนั่นแหละครับ ซึ่งสามารถทำลายได้ และนอกจากนี้ก็ยังใช้ในการโจมตีโต้ตอบการยิงจากปืนใหญ่ของศัตรูอีกด้วย ซึ่งสำหรับจรวด PHL-03 ซึ่งใช้ขีปนาวุธขนาด 300 มิลลิเมตรจากตระกูล BRE ซึ่งก็ได้แก่ BRC-4 BRE-2 และ Fire Dragon 140A ที่มีระยะยิงไกล 130 กิโลเมตร หรือ 81 ไมล์ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Type 90B MLRS นั่นก็คือระบบขีปนาวุธหลายลำกล้อง MLRS ขนาด 122 มิลลิเมตร ซึ่งก็เป็นรุ่นที่ 2 ของซีรีส์ Type 90 ครับ ระบบอาวุธนี้นั้นได้ออกแบบและผลิตโดยบริษัทนอริโกของจีน โดยรุ่นแรกของ Type 90 MLRS ก็ได้รับการเปิดตัวในกลางทศวรรษที่ 1990 และก็ตามมาด้วย Type 90B ในปี 2004 ครับ ระบบขีปนาวุธหลายลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตรรุ่น Type 90B นี้นั้น เป็นระบบการสนับสนุนการยิงที่เคลื่อนที่ได้ เพื่อทำลายเป้าหมายหลากหลายประเภท โดยการยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องสูงสุดถึง 40 ลูกใน 1 ครั้งครับ ซึ่งระบบ Type 90B สามารถจะเข้าสู่ตำแหน่งการต่อสู้ การยิง และการออกจากตำแหน่งยิงได้ภายในเวลาเพียงไม่เกิน 7 นาที โดยหัวรบนั้นจะมีน้ำหนัก 18.3 ถึง 28 กิโลกรัม ความยาวของจรวดก็คือ2เมตร75เซนติเมตรถึง3เมตร3เซนติเมตร และก็มีจรวดพร้อมยิง 40 นัด และมีสำรอง 40 นัด อัตรายิง 40 นัดภายใน 18 ถึง 20 วินาที ซึ่งติดตั้งบนรถบรรทุกแบบ North Benz 2629 6x6 ครับ ที่มีความยาว 9 เมตร 31 เซนติเมตร กว้าง 2 เมตร 49 เซนติเมตร และก็สูง 3 เมตร 2 เซนติเมตร และก็มีพิสัยการปฏิบัติการที่ไกลสุดถึง 800 กิโลเมตรด้วยกันครับ อาวุธของเขมรอีกอย่างหนึ่งก็คือ SH-1 155 มิลลิเมตร SPH ซึ่งก็เป็นปืนใหญ่อัตราจรเคลื่อนที่ด้วยตัวเองแบบล้อยางขนาด 155 มิลลิเมตรที่ออกแบบและผลิตโดยบริษัทนอริงโกของจีน ซึ่งปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรของ SH-1 สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภทครับ และก็สามารถยิงไกลที่สุดโดยที่มีกระสุนแบบพิเศษนะครับถึง 53 กิโลเมตรด้วยกัน ซึ่งระบบปืนใหญ่ระบบนี้นั้นจะมีระบบควบคุมการยิงแบบคอมพิวเตอร์ ระบบนำทาง ระบบการสื่อสาร เครือข่าย C4ISR ที่มีพลประจำ 5 นาย มีน้ำหนักระบบ 22,500 กิโลกรัม พิสัยการปฏิบัติการ 600 กิโลเมตร ที่ความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยตัวรถนั้นนะครับ จะมีความยาว 9 เมตร 68 เซนติเมตร กว้าง 2 เมตร 58 เซนติเมตร และก็สูง 3 เมตร 50 เซนติเมตรครับ ซึ่งผมก็ย้ำว่าทั้งหมดนี้นะครับ เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาข่าวในส่วนของกำลังรบนะครับ และอาวุธที่แท้จริงของฝ่ายกัมพูชานั้นจะเป็นอย่างไร มันก็ไม่เป็นที่เปิดเผยทั้งหมดครับ ซึ่งเรารู้ในส่วนของอาวุธกัมพูชาแบบคร่าวๆกันไปแล้วนะครับ เรามาดูยุทโธปกรณ์ของไทยกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง และจะสมน้ำสมเนื้อกันกับเขมรหรือไม่ ซึ่งในส่วนของกองทัพไทยนะครับ และก็แน่นอนว่าไม่ได้เป็นรองฝ่ายกัมพูชาเลยแม้แต่น้อยครับ ก็เพราะว่าที่ผ่านมาไทยเราก็ได้มีการเสริมศักยภาพ และก็ได้อัปเกรดอาวุธที่มีอยู่แล้ว ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นอย่างมากมายในประเทศครับ ซึ่งล่าสุดความเคลื่อนไหวที่ไม่ใช่เฉพาะการซ้อมรบของกองทัพบกไทยเท่านั้นนะครับ กองทัพอากาศไทยเองก็ได้มีการซ้อมรบแบบพร้อมรบ 24 ชั่วโมงเช่นกัน ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ โดยทางเพจของกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force ก็ได้เผยแพร่ภาพ F-16AB Block 15 OCU ฝูงบิน 103 กองบิน 1 โคราช ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ขณะที่ทำการบินเพื่อเตรียมความพร้อมในภารกิจบินสกัดกั้น และได้ทำการบินลาดตระเวนทางอากาศในเวลากลางวันและกลางคืนครับ พร้อมกับระบุข้อความที่ว่า พร้อมปกป้องอธิปไตยเหนือน่านฟ้าไทย กองทัพอากาศพร้อมส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นปฏิบัติการเมื่อเกิดสถานการณ์ความมั่นคงของชาติตลอด 24 ชั่วโมง 24/7 All Day All Night ของกองทัพอากาศครับ โดยฝูงบิน 103 กองบิน 1 ก็ได้ฝึกเตรียมความพร้อมเครื่องบิน F-16 ในภารกิจการสกัดกั้นและการบินลาดตระเวนรบทางอากาศ เพื่อเป็นการดำรงขีดความสามารถในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ รวมทั้งสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชน หากเราเผชิญสถานการณ์ เราพร้อมปฏิบัติการในทันที ซึ่ง F-16AB Block 15 OCU นี้นะครับ จะทำการติดตั้งระบบอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้ ติดตามความร้อนแบบ Raytheon AIM 9M Sidewinder ครับ และก็มี 6 ลูกด้วยกัน รวมทั้งมีการติดตั้งระเบิดอเนกประสงค์ MK81 ขนาด 250 ปอนด์ และระเบิดอเนกประสงค์แบบ MK82 ขนาด 500 ปอนด์สำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดินอีกด้วย และเมื่อเร็วๆนี้เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เครื่องบินกริพเพนของไทย ก็ได้มีการมาจำลองการลงบนถนนที่ใช้สัญจรจริงในประเทศไทยแล้วล่ะครับ ก็เพื่อที่เตรียมความพร้อมในทุกๆด้านทุกๆภาคของประเทศไทย และเมื่อเกิดเหตุการณ์ใด ๆ ก็ตาม กองทัพอากาศก็พร้อมเสมอที่จะทะยานแหวกน่านฟ้า เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติได้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถครับ และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยต่างๆของไทยที่ยังไม่เคยได้ใช้จริงนั้น เราก็อาจจะได้เห็นครับ ถ้าเมื่อเกิดการปะทะกันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทางชายแดนฝั่งพม่ากับทหารว้าแดง หรือจะฝั่งตะวันออกกับเขมรก็ดี เราก็อาจจะได้เห็นจรวดหลายลำกล้อง DTI-1 ที่มีพิสัยการยิง 180 กิโลเมตรที่ไม่นำวิถีนะครับ และจรวดหลายลำกล้องแบบ DTI-1G ที่มีพิสัยการทำการแบบนำวิถีถึง 150 กิโลเมตรแบบแม่นยำนะครับ แล้วก็มีระบบแบบ ATMG แบบใหม่ล่าสุดครับ ที่ยิงจรวดได้หลายรูปแบบด้วยกัน พร้อมกับชุดโดรนพิฆาตต่างๆ ที่ไทยผลิตขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นโดรนกามิกาเซ่ที่มีพิสัยการทำการ 500 กิโลเมตรแล้ว และในอนาคตจะสามารถโจมตีได้ในระยะ 1,000 ถึง 2,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว และที่ขาดไม่ได้ครับ ก็จะเป็นปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มิลลิเมตร หรือที่ว่าเอ่ยชื่อขึ้นมาแล้ว ทหารเขมรจะต้องขยาดกันเลยทีเดียว นั่นก็คือซีซ่าครับ และก็ยังมี Atmos 2000 เป็นระบบปืนใหญ่อัตราจร 155 มิลลิเมตรขนาด 52 คาลิเบอร์ ที่ได้รับการผลิตโดย Soltam System ซึ่งเป็นผู้ผลิตทางทหารของอิสราเอลครับ และไทยเราก็สามารถผลิตเองได้ภายในประเทศอีกด้วย ซึ่งใจจริงของผมแล้วก็ไม่อยากให้เกิดสงครามกันหรอกนะครับ เพราะมันมีแต่ความสูญเสียด้วยกันทั้งสองฝ่าย แต่ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องมาปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชนไทยล่ะก็ เราก็พร้อมเต็มที่เช่นกันครับ ซึ่งทั้งหมดที่เล่าให้ฟังไปนั้น เราคงจะต้องรอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันแน่ แต่ขอบอกคำเดียวครับ คือสถานการณ์ล่อแหลมเป็นอย่างมากครับ และท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นประการใดบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ในช่องความคิดเห็นได้เลยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ